สวัสดีครับ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่หลายคนอาจจะมองว่าซับซ้อนอย่างเรื่องการเงิน แต่เราจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเครื่องมือที่ใช้งานได้จริงในโลกธุรกิจกันครับ เคยสงสัยไหมครับว่าเบื้องหลังธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาทำกันยังไง มันไม่ใช่เวทมนต์อะไรหรอกนะครับ จริงๆ แล้วมันคือเรื่องของการตัดสินใจที่เฉียบคมที่มาจากข้อมูลล้วนๆเลย เนี่ยแหละครับ คือคำถามที่ผู้จัดการต้องเจออยู่ตลอดเวลาคำถามที่เดิมพันสูงมากๆ เพราะว่าคำตอบที่ถูกหรือผิด มันอาจจะหมายถึงกำไรมหาศาลหรือการขาดทุนจนต้องปิดกิจการไปเลยก็ได้ แล้วการจะตอบคำถามพวกนี้ได้เนี่ยมันก็ต้องมีเครื่องมือที่ถูกต้องใช่ไหมครับ วันนี้แหละครับ เราจะมาสร้างชุดเครื่องมือสำหรับการตัดสินใจของผู้บริหารกันแบบครบเซตเลย มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนั่นก็คือแผนงานครับ เอาละครับลองนึกภาพตามนะครับว่าการทำธุรกิจมันก็เหมือนการออกเดินทางไกลๆ ซึ่งถ้าจะให้สำเร็จเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแผนที่ใช่ไหมครับ ในโลกธุรกิจแผนที่ที่ว่านี้ก็คืองบประมาณนั่นเองครับ ไอ้เจ้างบประมาณหลักหรือที่เรียกว่า master budget เนี่ยมันไม่ใช่แค่กระดาษแผ่นเดียวนะครับ แต่มันคือภาพใหญ่เป็นแผนการเงินที่ครอบคลุมทุกอย่างเลย ลองดูภาพเหมือนจิ๊กซอว์ที่เอาแผนของทุกฝ่าย ตั้งแต่ฝ่ายขาย ฝ่ายผลิตไปจนถึงฝ่ายการเงิน มาร้อยเรียงต่อกันจะเป็นภาพที่สมบูรณ์ครับ แล้วมันเริ่มจากตรงไหน จุดสตาร์ทเลยนะครับก็คืองบประมาณการขายหรือการคาดการณ์ว่าเราจะขายของได้เท่าไหร่ พอได้ตัวเลขนี้มาปุ๊บ มันก็จะถูกส่งต่อไปยังส่วนอื่นๆ เป็นทอดๆ เหมือนโดมิโนเลยครับ จากงบขายเป็นงบผลิต จากงบผลิตเป็นงบวัตถุดิบ งบแรงงานจนสุดท้ายกลายเป็นภาพการเงินทั้งหมดของบริษัท โอเค พอเรามีแผนที่อยู่ในมือแล้วคำถามต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ แล้วเราจะรอดได้ยังไง จุดไหนล่ะที่เราจะเริ่มเห็นกำไร คือการจะรู้ว่าต้องขายเท่าไหร่ถึงจะกำไรเนี่ยมันก็ต้องเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่าง สาม อย่างนี้ก่อนครับ ต้นทุน ปริมาณการขาย และก็กำไร ซึ่งเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจเรื่องนี้ได้ดีสุดๆ เลย ก็คือการวิเคราะห์ที่เรียกว่า ซี วี พี นี่แหละครับ ทีนี้มาดูตารางนี้กันครับ มันจะเห็นภาพชัดเลย ถ้าขายได้น้อย รายได้ก็น้อยกว่าต้นทุน ก็คือขาดทุนตรงไปตรงมา แต่ถ้าขายได้เยอะขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดหนึ่งที่รายได้กับรายจ่ายมันเท่ากันพอดีเป๊ะๆเลยเนี่ย จุดนั้นแหละครับที่เราเรียกว่าจุดคุ้มทุน คือยังไม่กำไรนะ แต่ก็ไม่ขาดทุนแล้ว เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลย แล้วไอ้จุดคุ้มทุนที่ว่าเนี่ยเราจะหามันเจอได้ยังไง นี่เลยครับ สูตรนี้แหละคือคำตอบ มันเหมือนสูตรวิเศษที่บอกเราได้เป๊ะๆเลยว่าสำหรับธุรกิจเสื้อยืด Pixel Print ของเราเนี่ยต้องขายให้ได้กี่ตัวถึงจะเรียกว่ารอด และเริ่มนับหนึ่งในการทำกำไรได้จริง ๆ การหาจุดคุ้มทุนได้เนี่ยมันก็ดีมากๆเลยนะครับ แต่มันมีแต่ครับ จะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้าตัวเลขต้นทุนที่เราเอามาใส่ในสูตรตะกี้ มันดันไม่ถูกต้องมาตั้งแต่แรก โอ้โห อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับ คืออย่างนี้ครับ วิธีคิดต้นทุนแบบเดิมๆเนี่ย มันเหมือนการเหมาเหมาๆเฉลี่ยเฉลี่ยไปหมด ซึ่งบางทีมันก็ทำให้ภาพต้นทุนของเรา มันเบลอไปครับ แต่การคิดต้นทุนแบบใหม่ที่เรียกว่า Activity Based Costing หรือ เอ บี ซี เนี่ย มันคนละเรื่องเลยครับ มันเหมือนเราอัปเกรดจากแผนที่กระดาษเก่าๆ มาเป็น จี พี เอส ความละเอียดสูง ที่จิ้มบอกได้เลยว่าต้นทุนแต่ละบาทแต่ละสตางค์มันไปซ่อนอยู่ที่กิจกรรมไหนกันแน่ หลักการของมันก็คือ เอ บี ซี จะมองว่าสินค้าแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่ได้ใช้ทรัพยากรเท่ากัน ยกตัวอย่างเสื้อยืดของเรานะครับ ออเดอร์ที่สั่งทำลายพิเศษซับซ้อนซ้อนเนี่ยมันก็ต้องมีขั้นตอนตั้งค่าเครื่องจักรที่ยุ่งกว่าออเดอร์เสื้อลายเบสิกที่ทำทีละเยอะๆใช่ไหมครับ เอ บี ซี ก็จะปันส่วนต้นทุนค่าตั้งเครื่องที่แพงๆเนี่ยไปให้กับออเดอร์พิเศษนั้นโดยตรงเลย ไม่ใช่เอาไปเฉลี่ยกับตัวอื่นมั่วๆทำให้เรารู้ต้นทุนที่แท้จริงของสินค้าแต่ละชิ้นเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามีข้อมูลต้นทุนที่แม่นยำสุดๆ อยู่ในมือแล้ว ก็ถึงเวลาหยิบเครื่องมือในชุดของเรา มาลองใช้ตัดสินใจในสถานการณ์จริงที่มันยากๆกันดูบ้างครับ ก่อนจะไปต่อมีหลักการสำคัญอย่างหนึ่งที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยครับ เวลาจะตัดสินใจอะไรเนี่ย เราต้องโฟกัสเฉพาะต้นทุนที่เกี่ยวข้องหรือ relevant cost เท่านั้น หมายความว่าไง ก็คือเราจะดูเฉพาะต้นทุนหรือรายได้ ที่มันจะเปลี่ยนไป เพราะการตัดสินใจของเรา อะไรที่ไม่เปลี่ยน หรือเป็นเงินที่จ่ายไปแล้วในอดีต อย่างต้นทุนจมเนี่ย ตัดทิ้งไปเลยครับ ไม่ต้องเอามาคิดให้ปวดหัว มาดูเคสคลาสสิกที่ทุกธุรกิจต้องเคยเจอครับ โจทย์ก็คือ ผลิตเองหรือจะซื้อเขาดี สมมุติว่าบริษัท Pixel Print ของเรากำลังคิดว่าจะผลิตเสื้อยืดเปล่าเอง หรือจะสั่งซื้อจากซัพพลายเออร์ดี ดูตารางนี้กันครับ ถ้าเราจะซื้อต้นทุนที่ชัดเจนเลยคือราคาซื้อตัวละ สี่ ดอลลาร์ แต่ถ้าเราจะผลิตเอง เราก็ต้องมาดูต้นทุนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ค่าวัตถุดิบ ค่าแรง ค่าใช้จ่ายผันแปรต่างๆ พอรวมออกมาแล้ว ปรากฏว่าต้นทุนผลิตเองอยู่ที่แค่ สามจุดเจ็ดห้า ดอลลาร์ ถูกกว่าเห็นเห็นๆเลยใช่ไหมครับ แบบนี้ก็ตัดสินใจได้ไม่ยากเลย ผลิตเองสิครับ คุ้มกว่า มาดูอีกสถานการณ์หนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน สมมุติว่าอยู่ๆ ก็มีลูกค้าเจ้าหนึ่งมาขอสั่งเสื้อ พัน ตัว แต่ให้ราคาพิเศษที่ ห้าจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อตัว ซึ่งมันต่ำกว่าราคาปกติที่เราขายที่ แปด ดอลลาร์ ที่สำคัญคือ ตอนนี้โรงงานเราก็ยังมีกำลังการผลิตเหลืออยู่พอดี เป็นเราจะรับออเดอร์นี้ไหมครับ หลายๆ คนอาจจะบอกว่าไม่รับหรอก ขายถูกกว่าราคาปกติได้ยังไง แต่เดี๋ยวก่อนครับ ลองใช้หลักต้นทุนที่เกี่ยวข้องมาคิดดู ราคาที่เขาเสนอมาคือ ห้าจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ ต้นทุนที่เราต้องจ่ายเพิ่มจริง ๆสำหรับเสื้อแต่ละตัวเนี่ย ก็มีแค่ค่าวัตถุดิบ ค่าแรง แล้วก็ค่าใช้จ่ายผันแปร แปลว่าทุกตัวที่เราขายในออเดอร์นี้ เราได้กำไรส่วนเพิ่มเข้ามาตั้ง สองจุดสองห้า ดอลลาร์เลยนะ ถึงราคาจะต่ำกว่าปกติ แต่กำไรโดยรวมของบริษัทเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ รับสิครับ รออะไร เห็นไหมครับ พอเราเอาทุกอย่างที่คุยกันมาประกอบร่างกัน ตอนนี้เราก็ได้ชุดเครื่องมือของผู้จัดการที่ทรงพลังมากๆสำหรับการตัดสินใจทางธุรกิจที่เฉียบคมขึ้นเยอะเลยครับ สรุปง่ายๆนะครับ เครื่องมือหลัก สี่ อย่างที่เราสร้างกันวันนี้ หนึ่ง คือ Master Budget แผนที่นำทางธุรกิจ สอง ซี วี พี Analysis เครื่องคำนวณหาจุดคุ้มทุน สาม Activity Based Costing หรือ A B C ที่เป็นเหมือน G P S หาต้นทุนที่แท้จริง และ สี่ Relevant Cost Analysis เลนส์ที่ช่วยให้เราโฟกัสเฉพาะสิ่งที่สำคัญ ทั้ง สี่ อย่างนี้แหละครับ คือหัวใจที่ทำงานร่วมกัน เพื่อนำทางกลยุทธ์ของธุรกิจให้ไปในทิศทางที่ถูกต้อง สุดท้ายแล้วนะครับ พลังที่แท้จริงมันอยู่ที่การเปลี่ยนตัวเลขน่าเบื่อๆให้กลายเป็นข้อมูลเชิงลึกที่นำไปใช้งานได้จริง ซึ่งมันทำให้ใครก็ตามสามารถคิดแบบผู้จัดการที่มองเกมขาดได้คำถามสำคัญจึงไม่ใช่แค่ว่ามีเครื่องมือหรือยัง แต่คือพร้อมหรือยังที่จะใช้เครื่องมือเหล่านี้เพื่อสร้างการตัดสินใจครั้งสำคัญ ที่จะเปลี่ยนเกมธุรกิจไปตลอดกาล